อีกทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
เชฟเอฟ
เชฟเอฟครับเชฟเอฟเอฟน่ารักมากเลยอ่ะ
เชฟพีเอฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเชฟ P'F นะคะ เขาทำร้านใหม่นะคะ จากร้านที่แล้วที่เราเคยมานะมาทำคลิป ไม่ทำคลิปสิทำรีวิวที่เป็นโรงเรียนทำขนมนะคะ ตอนนี้เขามาทำเปิดเป็นร้านอาหารแล้วนะคะ เป็นพวกอาหารแบบ สปาเกตตี้แล้วก็ เป็นข้าว แล้วก็มีขนมด้วยนะคะ โอ๊ยกินอิ่มเพิ่งกินอิ่มมาเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ อันนี้เป็นตัวร้านนะทุกคน เป็นไงบ้าง นี่ค่ะเป็นที่ร้านตัวร้านเลยนะคะ ใช่ แล้วก็มีพื้นที่เยอะมากเลย มีมุมถ่ายรูปด้วย ข้างในเข้ามานะคะ ก็จะเป็นตรงที่ มีขนมขายด้วยนะคะทุกคน มีตัวพายนะคะ นี่มีพายแล้วก็มีเป็น ขนม มีเป็นครัวซองนะคะ เราก็สามารถมาซื้อหยิบซื้อได้เลย มีตะกร้าวางให้
ที่นี่ดังเรื่องครัวซองมากใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับ Hazel Eye อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาทานอาหารร้านชื่อว่าร้านพี่เอฟนะคะ เป็น ปกติแล้วเขาจะเป็นโรงเรียนสอนทำขนมนะคะ แต่วันนี้ร้านเปิดเป็นร้าน ร้านอาหารแล้วด้วยนะคะ วันนี้ที่เราจะมาทานก็จะเป็นพิซซ่านะคะ อาหารในร้านก็จะเป็นพิซซ่า มีสปาเกตตี้ แล้วก็มีพวกสลัดนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพิซซ่านะคะ เราสั่งพิซซ่ามา2ถาดนะคะ เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะทุกคน นี่มีพิซซ่ามา2ถาดแล้วก็มีเป็น
น่าทานมากเลยนะ
น่ากินมากแอบชิมไปแล้วอร่อยด้วย แล้วก็มีตัว เพสโต้ไก่ เพสโต้ไก่อร่อยมาก แอบชิมซอสไปแล้วเดี๋ยวชิมให้ดู เอ้ยชิมเส้นไปแล้ว นี่ แบบว่าตอนกินแรกๆอะฉ่ำๆนะ กลิ่นกะเพราไม่เอ้ยกลิ่นโหระพาไม่แรงเกิน อร่อยมาก แล้วก็มีสตูลิ้นวัว แล้วก็ตัวนี้นะคะจำชื่อไม่ได้อะขออภัยด้วย กินอย่างเดียวจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวเราใส่ชื่อไว้ให้นะคะ อันนี้อร่อย ตัวครีมข้างในอร่อยมาก กินกันหมดไหมมาสองคนอ่ะ แล้วก็มีสตูลิ้นวัวสวยมาก
ร้านสวยมากเนาะ ร้านสวยมากเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูกันว่าบริเวณรอบๆร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ นี่สเปสโต้ ผัดกะเพรา
ได้เลย นี่กำลังเพลิดเพลินกับการกินอยู่ใช่ไหม
อืม
พี่เข้าเรื่องว่าจะไปชวนไปเดินข้างนอกแล้ว
อร่อย อ๋อเหรอ
เดี๋ยวทานเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินข้างนอกกันนะครับ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก พิซซ่าแป้ง หนึบนุ่มอร่อยค่ะ อร่อยเลยชอบพิซซ่ามาก ชอบทุกอย่างเลยอร่อย
ร้านอยู่ตรงแค่ เลยอุทยานหินเขางูมาหน่อยเดียวเองเนาะ
ใช่ร้านอยู่ตรงอุทยานหินเขางูค่ะ
ก็ใครมาเที่ยวตรงอุทยานหินเขางูก็แวะมาทานที่นี่ได้เลยนะ
อร่อยมากรับรองไม่ผิดหวัง
อร่อยมากเลย
อร่อยจริง อืม เนื้อแป้งดีอ่ะชอบ เนี่ยอันเนี้ยอร่อย
อีกทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
เชฟเอฟเชฟพีเอฟ
เชฟเอฟครับเชฟเอฟเอฟน่ารักมากเลยอะ
อืม อืม
ร้านอยู่ตรงอุทยานหินเขางู ไม่ใช่อยู่ตรงนะอยู่ใกล้ๆเนาะ
อืม
แล้วก็
ก็เออนะ
ขับรถเลยมาหน่อยหนึ่ง นิดเดียว
ใช่ ร้านเชฟพีเอฟอร่อยมาก
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสตูเนื้อ เอ้ยสตูลิ้นวัว นี่ขอชิมตัวสตูลิ้นวัว เออ อร่อยมากนี่รสชาติที่ไม่เหมือนชอบเลยนะ
โอ้แค่จิ้มยังนุ่มเลยอ่ะ
อืมอร่อย
อืมจิ้มยังนุ่มเลยครับ
พี่หมีชอบรสชาตินี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลย โอ้ยอร่อยอ่ะ ข้าวลิ้นวัว
อื
น่าอร่อยมากเนาะ
ม
อันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม อร่อยเลยอันเนี้ย เขามีข้าวแค่สองเมนูนะคะ มีสตูลิ้นวัวแล้วก็เป็น
อ่า
ข้าวไก่อะไรเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้
ถ้ามานะครับต้องสั่งเลยสตูเลนวัว
อืม จริง
ถ้าทำเลยกันเนาะอร่อยมาก
ใช่สตูลิ้นวัวถ้ามาค่ะสั่งเลยอร่อยจริง อยากเอานี่ไปจุ่มเลยอร่อย ซอสอร่อยมาก
เส้นไม่ได้ใช่ไหม่ครับ
ใช
เดี๋ยวผมจะ
ชิมไก่ให้ดู
ชิมไก่ให้ดูนะครับ
อันนี้กินได้เพอเขาผัดตอนเขาย่างมาต่างหากเลยอะ
อืม
อืม ชิม
ชิม
เป็นไงบ้าง
อืมกรอบ
เมื่อกี้กินหนังไก่เข้าไปอ่ะมันดูกรอบมากเลยเสียงมันกรอบมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมแบบชิ้น
อันนี้เราถ่ายรูปกันแล้วนะครับมันอาจจะแบบ ไม่ได้ดูเยิ้มๆอะไรอย่างนี้นะแต่แบบ
ใช่ อืม อืม
ขนาดทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วยังอร่อยมากๆเลย
ยังกรอบอยู่เลยอ่ะอืมหนังยังกรอบเลยอ่ะ อืมอันนี้อร่อยอ่ะเนื้อข้างในมันชุ่มๆน่ะ อืม
เหลือสลัดพี่ทานได้ไหมได้อยู่เนาะ
กินได้ ซอสส้ม
อืม
อุ้ย ไก่อร่อยจริง กินหนี ไก่อร่อยอ่ะ
สลัดครับ
อร่อยทุกอย่าง มาสั่งได้เลยทุกเมนูอร่อย ชอบตรงเพสโต้เพราะว่ามันไม่กลิ่นกะเพราแรงเกินเอ้ยโหระพาเลยไม่ให้กะเพรา กลิ่น โหระพาไม่แรงเกินนะคะอร่อย
สลัดเป็นซอสส้มครับผมไม่เคยกินซอสที่ไหนเลย
อืมอร่อย
เป็นไง อร่อยเนาะ
เขามีเนื้อส้มด้วย อืม อันนี้นะคะน้องวัวว่ายน้ำทุกคน เห็นปะ น้องวัวไปแล้วเขาว่ายน้ำอ่ะ วันนี้สงสัยอากาศร้อนแน่เลยน้องก็เลยลงไปว่ายน้ำ เฮ้ยเขาก็ขึ้นเองทางนั้นแสดงว่าทำทุกวันเป็นประจำ ข้างหลังนะคะเป็นอุทยานหินเขางูที่เรามาเที่ยวกันนะคะก็ใครที่มาเที่ยวอุทยานหินเขางูนะคะก็แวะมาทานได้เลยค่ะอยู่ตรง เดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ข้างหน้าร้านข้างหน้าทางเข้าอะค่ะเขาจะมีป้ายเล็กๆไว้หาไม่ยากเลย เพราะว่าพื้นที่เขากว้างมากแล้วก็คือทั้งแถบเนี้ยเป็น ร้านเขาหมดเลยนะคะก็เดี๋ยว เราจะพาทุกคนนะคะไปเดินดูบริเวณรอบๆเห็นมีน้องหมาด้วย มีน้องหมาด้วยได้ถ่ายรูปมุมนี้ด้วยสวยด้วยนะคะ ถ้าใครมาแวะเที่ยวราชบุรีนะคะแล้วก็มาเที่ยวอุทยานหินเขางูด้วยหรือใครอยากจะมาขับรถมากินเลยก็บอกว่าคุ้มมากเลยนะคะเพราะว่าอันนี้อร่อยจริงๆค่ะถ้าใครชอบของอร่อยก็แนะนำเลยสตูเนื้อสตูลิ้นวัวอร่อยมากสตูลิ้นวัวอร่อยมากเป็นรสชาติที่แบบเราชอบมากเลยมันไม่ใช่รสชาติที่มันโดดเกินไปนะคะบางร้านเขาจะทำแบบโดดเกินไปเนาะแต่ว่าร้านนี้อร่อยมากเลยอยากให้มาลองชิมนะคะก็ฝากติดตามเพจ Hazel Eye และก็ติดตาม YouTube ด้วยนะคะวันนี้เราก็ไปแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย